ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับเกมแมวอะไรก็ไม่รู้นะครับ มันก็คือเกมแมวนั่นเอง นะครับ ก็เกมนี้ถามว่าเก่าไหมก็เก่าแล้วมาเล่นทำไมก็มีความสุขที่จะเล่นนะครับ คือแบบเห็นแบบ คืออยากจะลองพิชิตดูนะครับ ตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึง เอ้ยตั้งแต่ ภาคหนึ่งถึงภาคอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ไม่รู้มีกี่ภาคเดี๋ยวไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถามว่าได้ดูของคนอื่นมาไหมเออแบบของลอเบเกอร์ประมาณนี้ถามว่าเคยดูไหมเคยดูนะครับ แล้วก็จะใช้ประสบการณ์ทั้งหมดในการเล่นภาคนี้นะครับ เท่าที่รู้มานะครับ คือไม่ได้ตั้งใจตายนะครับ ไม่ได้ตั้งใจอะไรทั้งนั้น คือแม่งตายเองนะครับ โอเคนะ ตรงไหนที่หลีกเลี่ยงได้ก็จะหลีกเลี่ยงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค อันนี้เหยียบไม่ได้ อันนี้รู้กัน ตรงนี้ลงไม่ได้ โอเค ใช่ ตรงนี้มันจะมีอะไรสักอย่าง นั่นไง คืออะไรที่ตายคือจะตายจริงนะครับ คือไม่อยากอัดนานหรอกนะ เพราะว่ามันเสียเวลานะฮะ โอเค ตรงนี้พุ่งไปปุ๊บ กระโดดครั้งหนึ่งอ่ะ ข้ามไปปุ๊บ ไปใกล้ๆตรงนู้น อ่ะ อู้ อู้ ทำได้ไงวะ โอเค ตรงนี้มันจะมีตัวแมวอะไรสักอย่างลงมา นั่นไง โอเค แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็ โหลดลง โอเค เก็บธง กระโดดเหยียบเต่านิดนึง อ่า แล้วก็ เอ๊บ โอ้โห รอดเว้ย รอด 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 อ่า แล้วก็มาตรงนี้ ตรงนี้ห้ามลงนะครับ ลงแล้วจะติดขัด เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ลง แล้วเราก็มาโดนอีข้างบนนี้แทนนะครับ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจใดๆทั้งสิ้นนะครับ โดยที่ชีวิตเหลือศูนย์นะครับ ก็รู้ว่าหลายคนชีวิตมันต้องติดลบนะฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะ เออ ถามว่าโหลดได้จากไหนนะครับ Mario Neko ทุกชนิดจะไม่ขอเอาลิงก์โหลดให้นะฮะ จะไม่ขอลิงก์โหลดให้นะ เพราะว่าตอนนั้นลองไป คือตอนนี้ลองไล่ไล่โหลดแล้วเวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสอง แล้วพอมาเวอร์ชันสามปุ๊บเป็นลิงก์ MediaFire ประมาณนี้ MediaFire แจ้งลิขสิทธิ์ก็เลยอ่ะขี้เกียจยุ่งและอะไรประมาณนี้นะ เผื่อมีลิขสิทธิ์นะครับ ตาย นะครับ เราก็จะไม่แจกเพราะว่าแบบเผื่อมันมีลิขสิทธิ์ก็ขี้เกียจมามีปัญหาอะไร อ่ะ ตรงนี้มันจะมีอีกกล่องตรงนี้หนึ่งครั้ง อ่า โอเค ตรงนี้คุยกันได้แล้วก็ไป ตรงนี้ก็โอเค อย่าโดนก้อนเมฆเป็นอันขาด โอเค ตัวนี้มันก็จะมีตัว แต่แต่ไม่ได้กินหรอก อ่า โอเคนะครับ แล้วก็ตึงดึง แล้วมันจะมีอะไรสักอย่างกระโดดติ๊บหน้า โอเค ตรงนี้คุยกันได้นะครับ แล้วเราก็วึบอึ๊บ โอเค ตัวนี้ผ่าน โอเค ด่านแรก ฮะ อะไรนะ เมื่อกี้ก็พยายามกดกระโดดข้ามไม่เหรอ มันข้ามไม่ได้ อะไรเนี่ย ต้องการอะไรจากสังคม โอเค ตรงนี้กระโดดข้ามไป ชอบชอบนะครับ โอเค ข้างล่างไม่ลง เราจะขึ้นข้างบน อ่า ข้างบนจะมีตัวแมว โอเคนะครับ คุยกันได้อยู่ปุ๊บ ปุ๊บ นะครับ โอเค แล้วตัวนี้ก็จะมี อี ซี เหลืองๆ จึ๊บ โอเค แล้วเราก็จะพยายามที่จะจะกระโดดข้ามมันนะ คือพยายามที่จะกระโดดข้ามแล้ว แต่ว่าแบบ <sighs> อ่ะ ไม่ ไม่ได้กินกรอก <laughs> เออ ภาคแรกเท่านั้นแหละ ภาคสองภาคสามไม่รู้ แต่ว่ายังไม่เคยเล่น อย่างรอด โอเค ตรงนี้คุยกันได้อยู่ โอเค ตึ๊บ มันจะมีทางที่ดีกว่านี้ไหมเนี่ย คือตรงนี้รู้สึกว่ามันจะแบบเหมือนแบบเกิดมาเตี้ยทำไงดี อาศัยโมเมนตัมก่อนแล้วกันนะ เออ นั่นชิปหายเลยธง นี่คือจุดจบของชีวิตเราใช่ไหมฮะ กดเข้าก็ไม่ได้ด้วย ดี จี จี แล้วงานนี้ลงไปเลย ลงไปสิ ลงไปดิ ลงไปบอกให้ลงไม่ลงไอ้นี่เนี่ย อย่างที่บอกนะครับ ใช้ความรู้นะครับ ที่ได้แอบส่องของคลิปคนอื่นมานะครับ แต่ก็เมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้วนะครับ ก็ไม่ได้คงจำอะไรได้ไม่มากเท่าไหร่ โอเค ตรงนี้มาช่องตรงนี้ปุ๊บ มันจะมีตัวนี้อ่ะ แล้วก็กระโดดแงบ โอเค แล้วก็ แนะ แนะ ไม่ได้กินหรอกแอ อ่า ตรงนี้มีกองกองนึง อ่า โอเค คุยกันได้ อ่า ไป อิ้ว อิ้ว ก้อนเมฆตรงนี้ห้ามโดน เอ้ย อีช่องตรงนี้ อ่าฮะ เย่ เย่ โอเค กดกระโดดนิดนึง มาตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม ปิ้ว หนึ่ง สอง สาม ปิ้ว อ่า โมเมนตัมนะครับ เด็ด แต่แดง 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 อืม นี่ขนาดมีความรู้หน่อยนึงแล้วนะเนี่ย อ่ะ ตรงนี้ไปได้นี่หว่า ลืม นึกว่าจะมีตัวแมวอะไรกระโดดลงมา โอเค กล่อง เอาเหรียญไป เออ ทั้งที่เหรียญมันก็ไม่ได้มีค่าอะไรสำหรับเกมนี้เลยแม้แต่นิดเดียว อ่ะ ชอบตัวนี้ปุ๊บ ปิ้ว กระโดดไปนิดนึง อ่า แล้วก็หนึ่ง สอง สาม กระโดดพุ่งเหรอ อ่า ยังไม่ถึง หนึ่ง สอง สาม กระโดดพุ่ง เย่ แล้วก็โมเมนตัมไปหน่อยครับ ไม่ถึง เออ เออ รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ไม่ถึงรอบ ไอ้ถามว่ารอบที่เท่าไหร่แล้ว ไม่ถึงรอบที่อีตรงเสาธงนั่นน่ะ เออ ตอนแรกก็ผ่านได้อยู่ดีๆ ก็ดันไปเลยอีกนะฮะ อ่า ตรงนี้ก็ผ่านไปเซ่ เออ ตรงนี้โอเค เสียเวลามากเลยเนี่ย จริงๆ คือคลิปนี้จะดูก็ดู ไม่ดูก็ไม่ต้องดูนะครับ จะไปรอดูไหมครับ ก็รอไปนะครับ คือตอนนี้อยากเล่นนี้นะครับ คือเล่นเกมบล็อกบล็อกมาเยอะแล้ว ที่เป็นแบบ เออบล็อกสี่เหลี่ยมมาเยอะแล้วนะครับ อยากลองฉีกแนวให้กับชีวิตบ้างนะฮะ บางคนบอก เออ ดูแล้วก็ไม่ต้องดูนะครับ เออ หรือแบบอ่อนแล้วอะไรประมาณนี้ก็เออไม่ต้องดูนะครับ คือมีความสุขที่อยากจะเล่นนะครับ แตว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  อย่างที่บอกเรียนให้ทราบกันนะครับว่ามีโหลดกันมากมายทั่วอินเทอร์เน็ตนะครับแต่ตอนนี้ก็ภาคสามนี่ค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะให้ keyword ไป search นะครับแล้วก็ เออแล้วก็ให้ keyword ไปค้นหาใน Google นะครับเพื่อที่ทำการโหลดนะครับเริ่มหมดอารมณ์กับ e n e g o นี้แล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะอะไรกันนักหนาเป็นเกมที่เก่าจะตายอยู่แล้วแล้วมันก็ตก แมวเถอะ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  อืม อ่าไม่เป็นไรท้ายคลิปนี่แหละเดี๋ยวมาสอนโหลดนะโอเคเข้าใจตรงกันนะ ไม่ได้กินหรอกเออเออดี แตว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 ตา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 แตวแตวแตว แต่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 แตวแตวแตวอุ้ยเอ้ยได้ได้ได้ไม่ได้เรารอก่อนเราไม่ควรกินไอ้ลูกชิ้นปิ้งบนบันตรงบันไดนี่พูดถึงลูกชิ้นหิวยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยเฮ้ยหนึ่งสองสามปุ๊บ โอเคอาศัยโมเมนตัมนิดนึงนะครับเออโมเมนตัมอะไรคือโมเมนตัมอย่างงี้ดีกว่า เออหนึ่งนะฮะถ้าเรากระโดดมาจากขั้นตรงนี้ฮึบ ไม่ถึงนะงั้นเรากระโดดข้ามจากขั้นนี้ฮึบเฮ้ย ตอนนี้เอามือจิกหัวผมแทบจะร่วงหมดแล้วเนี่ยตอนนี้ คือไม่ได้ตั้งใจจะตายนะครับแต่ว่าแม่งไม่ผ่านเองอ่าหนึ่งสองสามตัวนี้คือเป็นคนที่ก็ไม่ได้เล่นเกมที่เก่งกาจอะไรมากขนาดนั้นนะครับอ่าหัวลูกชิ้นไปเย่ เย่เออเออนี่เป็นครั้งแรกที่ได้คอมโบ หนึ่งสองสามกระโดดปิ้วอ่าแล้วก็อย่างงี้ อ่าอาศัยโมเมนตัมนิดนึงไม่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 เอ่อ ตรงสักตรงนี้อันหนึ่งสองสามเฮ้ยเย้เย้อดอดจะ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 อีอ๋อ เย้ ตายแล้วจะไหล ฮ่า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  อ่านไม่ออก โอเคเขาบอกกันว่าห้ามเข้าทางนี้ใช่ไหมฮะพอถ้าเข้าทางนี้แล้วแม่งจะพุ่งโอเค รู้งั้นเราก็ไปเข้าข้างบน เราก็ไปเข้าข้างบน มันก็โอ ลืม แหมอ่าหนึ่งสองสาม เฮ้บลงตาย เอาลงรูไปแล้วนี่เออน่าสนใจ งั้นเราก็ต้องกระโดดข้ามตรงนี้ไปไม่ใช่ตรงข้ามตรงนี้หนึ่งสองสาม น่าไม่ได้กินหรอกจำได้รู้สึกแม่งมีตัวโผล่อะไรโผล่มาชิว แต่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 เฮ้ย ไม่ได้ตั้งหลัก มันเล่นกันอย่างนี้เลยใช่ไหมอ่ะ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 ได้ได้ได้แดวแดว โอเค โอเคเรามาตรวจสอบกันดีกว่าว่าในนี้มีแมวอะไรบ้างอ่ะที่แน่แม่งมีเห็ดอันหนึ่งโอเค โอ้ my god มีตัว โมชิโมชิแต่นั่นก็ได้กันมาโอ้โอเคกินเข้าไป อ่าฮะจำไม่ได้ว่าอันเฮ้ยมีหนาม กำลังจะบอกว่าจำไม่ได้ว่าอันไหนมีหนาม ตอนนี้รู้แล้วอันไหนมีหนามอีอันที่สองโอเคคุยกันได้อยู่เฮ้ย อีอันที่สามก็มีหนาม อ่ะสรุปอันที่สองมีหนามหรืออันที่สามมีหนามปะ อ่ะ อ้าวอ้าว แป๊บนึงนะอันที่สองมีหนามหรือเปล่าเริ่มสับสนกับชีวิตละอันที่สอง ไม่มีหนามนี่เอออันที่สามมีหนามงั้นเราก็โดดข้ามไปอันที่สี่ ตรงนี้เราไม่ควรลงจากการคาดเดานะฮะ หรือลง ลงไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกนะอ่าแล้วก็ข้ามไปตรงนู้น โอเคมีหัวปิงปองอยู่โอเคจึ๊บจึ๊บโอเค แล้วก็มีตัวอะไรโผล่ไหม นั่นไงหัวทุเรียน แล้วก็ แล้วก็ตายนะครับโอเคนะครับเป็นความคิดที่ดีเลิศประเสริฐศรีมากแล้วเริ่มตรงนี้อีกนะโอเคอันที่สองไม่มีหนามอันที่สามมีหนามกระโดดข้ามอีกข้างล่างนี้ไปเอ๊ะทำไมเมื่อกี้มันไม่มีไอ้เจ้าบ้านเนี่ยเออเอ๊ะ แน่ไม่ได้กินหรอกอ่าแล้วก็มีหัวทุเรียนก็เด้งขึ้นมาอ่าแล้วก็มีกล่องกล่องดนตรีตรงนี้นี่เองนะครับอ้าวลืมไปได้งั้นเราก็ต้องกระโดดมงต้องหน่งเหน่งก่อนนะครับแล้วก็ค่อยกระโดดข้ามไป โอเคอันที่สามอันตรายกระโดดข้ามไปปุ๊บ อีตรงนี้ โดน เหรียญอีกแล้ว ทำให้ไปซัดกับเต่านะครับลูกชิ้นเต่า ผิดกฎหมายแต่อย่างแรงเอ่อตัวนี้มีโอเค แล้วก็เหยียบปึ๊บบอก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 แล้วก็มีเด้งอีกตรงนี้แล้วก็เจอเจอเออแล้วก็มีอีหัวทุเรียนขึ้นมาแล้วก็ป้งเหน่งมันทีหนึ่งอ่าแล้วก็กระโดดข้ามไปเยะ ฮะ เอ๊ะ ก็อย่างที่บอกว่าเกมนี้ทำให้ประสาทแดกกันได้นะครับก็โอเคเอ๊ะตรงนี้อ่ามีกล่องห้ามระวังนิดนึงอ่าตัวนี้กระโดดเข้าไปปุ๊บมันจะมีเด้งดึงอ่ะดึงดึงดอด เอ๊ะมันคุ้นๆนะอันนี้เด้งดึงอ่ะดึงดึงดอดอาจจะมีกล่องตรงนี้อ่า เราข้ามกล่องเวนนี้ไปเลยเอ้ย ไอแมวบ้านนี่ ไม่ได้กินหรอกเอ้ยเอ้ย หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วนะ โอเคคิดว่าข้างหน้ามันก็เอ่อ มีไอ้นั่นโผล่ลงมาใช่ไหมอ่ะ เออรู้สึกว่าจะเป็น step ขวาซ้ายขวานะฮะอ่าฮะอ่ะ ขวาซ้ายขวา เออไม่รู้ว่ามี step ที่สาม โอเค ขวาซ้าย <coughs> สำลักเลยขวาซ้ายขวากระโดดข้ามไปเออ แล้วอะไรต่อวะเอาอีนี่ให้ไอ้เจ้านั่นกินเออแป๊บนึงฮะ โอเค กินเข้าไปเออ เออ แล้วไปไงต่อวะ อีกแล้ว step เดิมนะฮะขวา ขวาซ้ายขวากระโดดข้ามไปเออแล้วก็เอาไอ้นี่ให้ไอ้เจ้าเห็ดกิน มาด้านซ้ายนิดนึงมันน่าจะเป็นเกี่ยวกับโชคเลยแหละว่ามันจะหันไปด้านไหนนะฮะอ่าปึ๊บ ปึ๊บกินอย่างนี้แล้วจะไปได้ไหมเนี่ย เฮ้ยดาว ดาวใช้ไม่ได้ ขวาขวา ขวาซ้ายขวาข้ามเหลาไม่ทันโดนป้องเหน่งเหมียวคือก่อน ขวา ขวาซ้ายขวาข้ามโอเค เอาไอ้นี่ให้มันกิน อย่าไปเอาดาวให้มันกินอ่าอันนี้น่าจะกระโดดดีกว่า เฮ้บอ่า โอเค จากจากความรู้ที่ดูมานะครับ ก็ถ้าเราเก็บไอ้นี่แล้วไอ้ไฟนี่มันจะเพิ่มขึ้นเยอะมากนะครับแต่มันจะเพิ่มเยอะไม่เยอะเราก็ตาย อีกแล้วเหรอ step นี้เลยเหรอขี้เกียจเบื่อแล้วนะปรี อ่ะกินเข้าไป โอเคแล้วก็ปึ๊บกระโดดเบาๆกระโดดเบาๆกระโดดเบาๆเออนั่นแหละอ่ะแล้วก็ ห้ามเก็บอีไฟตรงนี้เก็บตรงนี้แล้วมันจะเกิดภัยพิบัติอย่างแรง อ่าหนึ่งสองสามแป๊บนึงนะ ขวา ขวาแล้วตัวนี้มันก็เด้งซ้ายงั้นแล้วก็รอมันขวาปุ๊บแล้วก็อะจอดอะไรอย่างงี้เอ้ยโอเคแล้วเราก็ขึ้นไปนะฮะอ่าโอเคแล้วเราก็ เราก็ลงมา เอ้ย ไม่เอาแล้วนะ เอ้ยเอ้ยเบื่อแล้ว ไอ้เจ้า แมวบ้านี่เบื่อแมวไปอีกนานเลยจริงๆที่บอกอะไรอะไรก็แมวแมวแมวอุ๊เกือบแล้วอะไรก็แมวตอนนี้เบื่อแมวมากเลยตอนนี้หนึ่งสองสามปึ๊บโอเคมันจะพุ่งไปด้าน ปึ๊บ ขวา กลาง แล้วก็ซ้าย แป๊บหนึ่งนะซ้ายขวา ขวาเออรอมันพุ่งขวาก่อนอ่ะนั่นแหละอ่ะดื้อนั่นแหละเออดีเออโอเค แล้วก็ ไม่เอานะ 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 ลงชั้นหนึ่งใช่ไหม โอ้ค่อยยังชั่วนะค่อยยังชั่วค่อยยังชั่วนะดีที่ไม่ทำร้ายกันขนาดนั้นนะฮะ โอเคขวา ซ้ายขวาโอ้ย ขวา ซ้าย ขวากระโดดข้าม เออ เอาเห็ดไปกิน เริ่มปวดสติกับอีเกมนี้ละ ฮึบ อุ้ย เกือบ เกือบแล้ว โอ้ย ไม่นะ โอเค แป๊บหนึ่งนะ ไฟ เหมือนไฟดวงแถวนี้มันจะไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ อ่า มันจะไปขวา ซ้าย เฮ้ย รู้สึกเซ็งจิตกับชีวิตเหลือเกิน ไม่เคยแบบ อะไรขนาดนี้มาก่อนเลย นะ ใครที่เคยดูไอ้มาริโออะไร อะไรสั้นๆจะไม่ได้ฮะ ที่แบบมาริโออ่ะ ที่แบบมันเอาไปแต่งจนแบบ ปวดหัวปวดหัวอะไรประมาณเนี้ย ใครไม่ได้เคยดูลองไปกดดูนะฮะ อ่า กดตรงลิงก์ด้านล่างนะ ถ้าไม่ลืมใส่ ขวาก่อน ซ้าย เอ๊ะ ขวา ซ้าย อ่ะ ฮึบ ขวา ขวา ซ้าย ขวา หน้าหลัง ขึ้นลง ขึ้นลงซ้ายขวา A B สูตรอะไรวะ ไม่รู้นะฮะ แหม ไม่ได้กินหรอก โอเค ขวาหน่อยอ่ะ เริ่มเหนื่อยกับมันแล้ว แหม ไม่ได้กินหรอก โอเค ซึบ ซึบ โอ้ นี่พุ่งสูงเลย เออ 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 เอ๊ะ ฮ่า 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 กระโดด นี่ เอ๊ะ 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 อ่า โอ้ย แป๊บหนึ่งนะ อ๋อ อ๋อ ก็ยังใจดีนะ ให้มาถึงขนาดนี้ โอเค ตรงนี้ก็ตืดบ เอ้ย มีการเดินได้ด้วยเว้ย ไอ้เจ้าแมวบ้านี่ โอเค ตัวนี้ก็กระดงกระดึบไป เฮ้ย อ่ะ กระดึบ กระดึบ อ่ะ กระดึบ เอ้ย ลบสี่สิบ เฮ้ย โอเครู้ว่าดอกไม้ไฟมันไม่ดีนะครับแล้วก็อีดาวนี่ก็อย่าไปเก็บมัน รู้แค่นี้นะครับอ่าหัวทุเรียนมานะครับแล้วก็รอมันลงไปก่อนนิดนึงก็เดี๋ยวไปดูวิวบ๊ายบาย อ่านไม่ออก แน่เลย อาชิงอาชิงในนี้ question mark แหละ ทำไงต่อ เอ๊ะ เติบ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  มันต้องมีอะไรให้เราขึ้นหรือเปล่า เอ่อ อืม <laughs> ผ่านมาแล้วเกือบยี่สิบนาที เราก็ยังไปไม่ถึงไหนเลยเฮ้ย เฮ้ย โอ้มันคืออะไรเนี่ยงง โอ้โห ให้กันอย่างนี้อย่าให้กันเลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวมันต้องลงไปโดดนั่นไงว่าแล้ว ตรงนี้อย่าลงนะฮะตรงนี้อย่าลงอ่ารอไอหัวอันนี้ลงมาก่อนนะ หัวทุเรียนน่านโดนอีกแล้ว เย่ ไม่ ลบสี่สิบห้าประสาทจะกินอ่าตัวนี้มันอยากมีเหรียญนักใช่ไหมอ่าเชิญเฮ้ย นี่อาจจะเป็นทางออกของเราก็ได้นะเนี่ย ไม่เว้ย ไม่ เฮ้ เฮ้ เครียด เออตรงนี้เรากระโดดข้ามไปก็ได้นี่เออทำไมต้องทำให้ยุ่งยากด้วย อ่าหัวทุเรียนไปเออแล้วก็ เฮ้ย ก้อนเมฆก็เหยียบไม่ได้ด้วยนะอันนั้นโถนึกว่าเหยียบได้ อืม อืม รู้สึกสงสารตัวเองมากเลยตอนนี้อ่ะมันอยากมีไอ้นี่ใช่ไหมอ่ะจัดให้ อ่ะจัดให้อ่ะ อ่ะลองดูดิมีไหมฮึบไม่มี เราจัดให้ขวาตึ๊บ ไม่มี ขวาอีกไม่มี มาด้านซ้ายชิดๆเนี่ยกระโดดอ่ะไม่มี มาด้านนี้เนี่ยตึ๊บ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 กระโดดกึ๊บไม่มี อันนี้มันน่าจะเป็นทางออกของเราเนี่ย เนี่ยไอ้บล็อกเนี้ยน่าจะเป็นทางออกของเรา เฮ้ยไม่ ไม่ ไม่ no ไม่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  ไม่ ถ้าอ่านออกนะ มันคงจะถามว่ามันจะไปยังไง วิว วิว แมวเหอะ เฮ้ย ถ้าเราไม่ลงได้ไหม เราจะหลีกเลี่ยงอีก้อนเมฆ นี้ยังไง อีกแล้วเหรอแฟร ไม่เอานะ อืม เอ้ย อืม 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 ไอ้บ้าเนี่ย เอ้ย เอ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ เฮ้ย ตาย ไม่ได้ไปอย่างนั้น โอเคไอ้รูนี้เป็นรูที่มีปัญหาใช่ไหม อ่ะรูนี้มีรูปัญหาใช่ไหมงั้นเราถ้าเราลงรูเนี่ยก็ตายไงฮะเออง่ายๆทำไมถึงคิดไม่ออก <laughs> ว่าเตอแมว มีปุ่มอะไรอื่นอีกไหมเนี่ย Control Z Z กระโดด ไม่เกี่ยว แมวกระโดดแย่ตาย เฮ้ย อีกแล้วนะ รอบที่เก้าร้อยเก้าสิบแปดแล้วนะอีอีเหรียญบ้าเนี่ยแล้วก็อีคอนเมกนี้ด้วย ไอแอเบล ขวาอย่างเดียวขวาอย่างเดียวเอออ่าแล้วก็ขวานิดนึงขวาเยอะๆหน่อยอ่าแล้วก็มาหาไอ้เจ้าเต่านี้ระวังหัวมันนิดนึงอ่ะแล้วก็กระเทาะปุ๊บนะฮะอ่าแล้วก็ไปด้านขวาปุ๊บนะครับแล้วก็กระแทกกลับมาอย่างหาเราอย่างรวดเร็วนะฮะ